ด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะลูกลี่
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาปาร์คนะคะ ตรงนี้เป็นสวนน้ำนะคะ
กลัวไหมไม่จมสบายชิวๆสไลเดอร์ไหมแกง
นี่คือแม่ของข้าที่กำลังฝึกวิชา
วิชาสะเทือนน้ำสะเทือนบก
ยา
อันนี้กำลังรอน้ำค่ะ
รอทำไม
รอให้มันสาดหน้าแต่อันนี้บอกเลยว่าโคตรเร็ว
ทำไมแป๊บแป๊บมา
แป๊บเดียวแป๊บแป๊บมา แป๊บแป๊บมา
แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมา
มาแล้วกันมาแล้วกัน
เอ๊
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริก จี๊ดจ๊าดนะคะ หนูมีรักยิ้มด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะลูกลี่
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาปาร์คนะคะ ตรงนี้เป็นสวนน้ำนะคะสำหรับเด็กค่ะ
โอเค ที่พัทยาปามีอะไรดีบ้างคะ
มีหอสูงค่ะ
คอย
เออหอคอยสูง
คอยใครลาบันเซล
แม่เป็นไร
<laughs>
แม่เป็นไร
กำลัง มามากำลังฝึกวิชาสะเทือนน้ำสะเทือนบก
แม่ทำไมหนูไม่ได้ฝึกอ่ะ
ก็น้องไม่โดนไง
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
มีค่ะ
มีรถไฟเหาะ
มีรถไฟเหาะด้วย
ใช่ มีแล้วก็มีขึ้นรถไฟแล้วก็มีห้อยตัวลงมาจากตึกค่ะ ทั้งหมดอ่ะ ที่ไปเป็นหอคอยสูงใช่ไหมคะ ทั้งหมด
นู่นเลย
ห้าสิบหก
โอ้นั่น
นะคะ
ป๊าป๊าจะมีอันนี้นะครับ
คะ
แล้วหนูจะไปไหมครับหนูกล้าเล่นไหม
ก็เขาหนูไม่ฟ้ามันไม่แรง
โอ้หนูไม่แรงหนูกล้าเล่นเหรอ
หนูไม่อยากชอบแรงแรง
หนูไม่แรงโอเคอันนั้นยังไงหอคอยมีหลายอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ก็มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ
จะมาแล้วมันจะมาแล้ว
โอเค มันจะมาแล้วเหรอ
งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่า
ไปดูอะไรอ่ะดูอะไรอยู่นี่ก็ดู
ไม่ใช่ ดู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 
ถ้าอย่างนั้นก็คือว่าหอคอยเนี่ยมีภัตตาคารบุฟเฟ่ด้วย
ใช
วัน่นี้แล้วเราจะมีไปกินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีรถไฟฟ้ามาหานะเธอ <laughs> รถไฟชมวิวพัทยาใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็ห้องพาไปดูห้องด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เออเอาวันนี้มีใครมาบ้าง
อาม่าค่ะ
ไปสาดหลายทีแล้วไปฮะ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนคะ
สวนน้ำค่ะ
สวนน้ำมาเลยทีเดียว
ตรงนี้ก็เป็นนี่สวนสนุกนะคะ มีรถไฟเหาะด้วย
มีรถไฟเหาะด้วย
น้ำของโรงแรมอะไรเอ่ย
มีของเล่นเยอะเลยแกล้งๆตื่นเต้นไหมคะ
เหมือนแค่
ตื่นเต้นค่ะ
แกงแกงมาทางนี้เลยลูก หมามาจุงครับ
ดูเนี่ยดูสิป๊า
นี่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 ทางนี้ทางเข้าสวนน้ำ
เดี๋ยวเราต้องไปยื่นบัตรก่อนนะคะ
เพราะว่าพักที่นี่มีบัตรเข้าฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้โห เสียง
นี่มันเพลงใน YouTube ชัดๆใช่คืนนี้เราจะขึ้น
ถ้าป๊าป๊าเคยขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
นี่ป๊าเราไม่ต้องเติมเพลงเราไปอยู่ตรงนู้น
แกงอย่าไปปีนเดี๋ยวล้มอีกลูกเดี๋ยวล้มอีกครับ
นะ มีไวกิ้งด้วยของเครื่องเล่นเยอะนะ
อุ้ยหนูอยากเล่นไวกิ้งนะ
ถ้าไม่มีบัตรเราก็สามารถจ่ายเงินได้คนละสองร้อยบาท
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราพักโรงแรมเราจะได้บัตรฟรี
ใช่เข้าฟรีไปเลย
อุ้ยพี่เขาเป็นคนอันนี้นี่
ที่มันจะหอมหอมนะ
อ๋อเป็นเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวเชิญเลยครับตรวจบัตรก่อนครับ ไปเลยเข้าไปเลย ไประวังระวังระวัง ตอนนี้เรา จ่าย ผ่านประตูบัตรมาแล้วนะ
แล้วเขาก็จะฉีกบัตรให้อย่างนี้นี่ แล้วเราก็ไปเล่นกันเลย
ก่อนอื่นเราไปหาที่นั่งกันก่อนไหม
ใช่ค่ะ เราไปหาที่นั่งตรงนี้เขาก็จะมีชุดว่ายน้ำขายด้วยนะคะ
อืมเนี่ยเราจะขึ้นรถไฟแบบนี้ ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วป๊าป๊าก็จะพาไปขึ้นรถไฟ
เออขึ้นรถไฟด้วยไฟเหาะ
ขึ้นรถไฟเหาะ
แล้วก็ไปขึ้นหอคอยกินอาหารบุฟเฟ่ต์
ใช่ แต่เราจะขึ้นหอคอยพรุ่งนี้
มาแล้วครับผมตอนนี้หาที่นั่งกันก่อนนะครับ ตอนนี้เล็งที่นั่งยังไม่เจอเลยนะครับผมที่ว่างนะครับ แกมันชันนะลูกมันชันมันชันมันชัน ยังไม่เจอเลยนะฮะพลิกพลิก สแกนหาที่นั่งหน่อยสิครับ
ไม่เจอค่ะ
ไป
ได้เลยครับ
ริมทะเลไหมตรงเนี้ยริมทะเลไหม
จะมีของเล่นด้วยนะครับ
โอ
นี่ครับดูดิครับ
้ เย่ แกงมาแล้ว แกงไม่จมนะเนี่ยตอนเนี้ย มีชูชีพเนี่ยไม่จม กลัวไหมไม่จมสบายชิวๆสไลเดอร์ไหมแกง สายใหญ่เป็นไงบ้างครับเจ๊ โอ้
โอ้เล่นอันนี้เรือมันลอยได้หนูปล่อยเรือลอยไปสิ หนูไปจับมันไว้ทำไมเรือ
ดูนี่ดูวิวหอคอยหน่อยวิวหอคอยนี่ เจ๊สไลเดอร์มาสไลเดอร์มาสไลเดอร์ ไม่นะมีสไลเดอร์ใหญ่อย่างเงี้ยไม่เล่นหรอเนี่ยฮะ
หนูกลัวหนูจะเอาสไลเดอร์นิดหน่อยจังเลย
เอานิดหน่อยเหรอเอาเล็กๆเหรอ งั้นป้าไปเล่นให้ดูละ
เออ
เดี๋ยวป้าขึ้นสีเหลืองนี่ รอดูนะ น้ำพริกกำลังลงสีเขียวสีเขียว เจ๊ไม่อุดจมูกอะเจ๊เดี๋ยวน้ำเข้าจมูกนะ มันไหม มันเปล่า เอาอีกไหม เมื่อกี้เจเจเล่นสีเขียวตอนนี้เจเจจะขึ้นสูงสุดเลยสีเหลือง พร้อมไหมฮะ ต่อคิวกันนะฮะ อย่าลืมปิดจมูกนะครับ ปิดจมูกด้วยนะลูก ใช่ ยังเร็ว
หมดแล้วเหรอ
แกงรถไฟไปไหมขึ้นไหม เดี๋ยวพาไปขึ้นรถไฟ เย้ <laughs> รถไฟ
ไปไป
รถไฟ ไปเลยครับ ไปดิ ให้พี่เขาไปก่อนนะให้พี่เขาไปก่อนนะ แกงมาเลย สนุกแล้วไปลุยต่อเลย
กำลังรอน้ำค่ะ
รอทำไม
รอให้มันสาดหน้าแต่อันนี้บอกเลยว่าโคตรเร็ว
ทำไม
แป๊บเดียวแป๊บมาแป๊บ
แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมา เอ๊ ใช้ระยะเวลาไม่ถึงสองนาที
แกงแกงโคตร
ไม่แต่ตอนนี้น้องแกงเขาไม่กลัวแล้วนะเนี่ยอ่ะเรามาพร้อมกันนะ พร้อมกันไหม พร้อมกันไหมแกง เราหันหลังนี้ไหมหลังนี้ไหม เจ๊ มาแล้วแกง
ต้องสตาร์โคตรแร เลย
มาดูด้วยกันดิ เฮ้ยมามาอยู่ไหน
ป้าหนูกลัวท่อ
แกงพร้อมยัง
ทำแล้ว
แกงดูแกงดูดูกล้อง จะมาหรือยัง
ข้ากำลังฝึก วิชา ตอนนี้ข้ากำลัง
วิชามาแล้ว
ข้าไม่ได้ฝึก
เอื้อเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วระวังพ่อนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ข้าไม่ได้ฝึกวิชานี่คือแม่ของข้าที่กำลังฝึกวิชา
ข้าสะเทือนน้ำสะเทือนบก
ยา
ตอนนี้หนูจะจมแล้วค่ะ
เอาจะเต็มแล้วเหรอแกงทำไงดีอ่ะ
เอาตำรวจมาเลย
เอาตำรวจมาทำไม
ก็จะจุยจะจมแล้ว
น้ำแกงชอบอะไรบ้างครับเล่นที่นี่
ตำรวจดูดิ
จับมือหน่อยช่วยหน่อยโอ้ เออ แกงรถไฟแบบนี้ใช่ไหมที่เราจะขึ้นอ่ะใช่ไหมครับ ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า นี่ไงรถไฟนี่ไงกระเช้าลงมาแล้วน่ะ
โอ้ยอันนี้จิ๊บจิ๊บ
กระเช้าลงมาแล้วนะแกงกระเช้าแกงขึ้นไหมลูก
แก ลงเลยจู
แล้วตอนนี้ก็เติมความหิวไปแล้วครับเฮ้ย แถมแถม
เฮ้
เติมความอร่อยราคาเป็นไงมา
ราคาก็ใช้ได้อยู่ก็ราคาสวนน้ำไหม
ก็กลางๆไม่แพงเออ
อ่าไม่แพง อ่าแต่ว่าใช้คูปองอย่างเดียวห้ามใช้เงินสด
โอ้ แลกคูปองแล้วจ่ายแล้วแลกคืนแล้วถูกไหม
น่าใช่เพราะว่าเขาจะปิดห้าโมง
พูดง่ายๆว่ามีอะไรบ้างเนี่ยป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นก็จะมีสองรสชาติก็จะมีรสหวานแล้วก็รสเค็มมามาก็โอเค
น้ำแกนั่งเก้าอี้แก
ไก่มีเฟรนช์ฟราย
อ่าอันนี้เป็นเซตมันเป็นขายเป็น
นี่อะไร fish and chips หรอ
เซต A B C อันนี้เป็นใช่ค่ะ
เท่าไหร่ทั้งหมด
ทั้งหมดนี้สามร้อยห้าบาท
มีนม
ไม่ไม่มีชเวฟสองมีชเวฟหนึ่งเป๊ปซี่หนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งทั้งหมดเนี้ยสามร้อยห้าบาท
น้ำ โอเคเติมพลังกันหน่อยครับกินอะไรครับแกกินอะไร
อันไหนครับ
กินอันนั้น
ครับ
น้ำแกงขึ้นมาตรงนี้สิลูกขึ้นมาเลย
กินอะไร
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เอาเฟรนช์ฟรายก่อนไหม
แล้วแกยัง
น้ำแกงน้ำแกงสนุกไหมครับ สนุกไหมครับสนุกครับเจ๊เจ๊เป็นไงอร่อยไหมเจ๊ เป็นไงรสชาติ ฮะ
perfect มาก
perfect มากอันนี้หิวหรือว่าอะไร
หิว
ก่อนจะมาเพิ่งจะกินไม่ใช่เหรอมา
ใช่ อร่อยไหมพอเอาเป่าก่อนเป่าก่อนร้อนร้อน
โอเคเติมพลังกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำอะไรกันคะเจ้
ขึ้นรถไฟ
รถไฟอะไร
รถไฟชมวิว
เราจะได้เห็นวิวทะเลพัทยา
แต่ไม่ใช่รถไฟอันนี้นะเล็กเกินไป
ไป
นี่ เปิดได้ด้วย
ไปชมวิวหาดจอมเทียนแล้วก็สวนน้ำพัทยาปาร์คกัน อะไรลูก
เราจะไปขึ้นรถไฟราง
จะไปขึ้นรถไฟแล้วใช่ไหมครับแกงตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ชอบไหมครับรถไฟ
ชอบชอบชอบ
ชอบครับ
ชอบครับพี่แพ้
ไม่ใช่แพะกระทิง
อะไรกินแพ้ไปไป
เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนลูก ค่าขึ้นรถไฟก็คนละห้าสิบบาท
เฮ้ยป้าหนูอยากนั่งกระเช้ามากกว่า
กระเช้าก็อยากนั่งเหรอ
แล้วหนูก็อยากเล่นอันเนี้ย
อันนี้มา
อันเนี้ยอยากเล่นอันนี้
โอ้ยนั้นจิ๊บจิ๊บอันนี้ดีกว่า
ไม่เอา
ขึ้นกระเช้า
มา กระเช้าไม่น่ากลัว
แต่ป้าไม่อยากขึ้นเพราะว่าเราไปขึ้นบานาฮิลอลังการมาแล้วไง
อันนี้คือตั๋วรถไฟนะคะท่านละห้าสิบบาท
โอเคหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
ใช
แล้วน้ำแกงพร้อมหรือยังครับ
่
ขึ้นตรงไหนลูก
อ่าเราก็จะไปขึ้นตรงนู้นนะเขาบอกว่า ขึ้นไปตรงสีฟ้าๆตรงนู้นใหญ่
ตอนนี้รถไฟเพิ่งออกไปเดี๋ยวก็วนกลับมาใช่ไหม
ๆใช่
โอเคแกงไปเลย
เจอเห็นน่ะ ป๊าป๊าครับ
มากดเงินทีละพันเหรอ
ใช่ เติมไหมเติมไหม
เติมไปทีละนิด
ไม่ มันไม่มีธนาคารไทยพาณิชย์
ครับ
มีหินไหมครับ
ครับผมพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวมันมีหินเยอะแยะเลย
รถไฟมาแล้วครับ พร้อมไหมครับ
หัว โอ้โห เงยขึ้นไปรังแตนอยู่บนหัว
ไปแล้วครับกำลังจะขึ้นแล้วครับยื่นให้พี่เขานะครับ ยื่นให้พี่เขาครับ
ขึ้นรถไฟเลย
เข้าแล้วครับขึ้นรถไฟแล้วครับ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
คนเดียวกัน
ขึ้นรถไฟแล้วครับ
โอ้ยกระโดด
พร้อมไหมฮะ
แม่ขยับไปหน่อย
พร้อมไหม
อ่ะพูดพูดแล้วไปแล้วไปแล้วรถไฟไปแล้วครับบอกบอกพี่พี่ก็ที่ป้าป้ายาย่ายายยาย พี่พี่ป้าป้ายายยายครับรถไฟออกแล้วครับ
เฮ้ยรถไฟแกงกลัวไหม แกงกลัวไหม
กลัวทำไมนั่งกระเช้าสูงกว่านี้อีกก่อน
ไอ้
คันแล้วเนี่ยร้อนร้อน
มานั่งรถไฟตอนร้อน
ไปแล้วครับน้ำแกง
ไม่มีแอร์ด้วยนะจ๊ะ
ผ่านหอคอยแล้วครับ เราจะไปสวนน้ำนะครับ ทะเล อยู่ทะเลนะ เย่ แกกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ขึ้นรถไฟ
ค่ะ
รถไฟขึ้นเลยครับดูดิครับ
ดูไหมครับ
เนี่ย
ดูค่ะ เอ้า รถไฟมีคนหน้าตูด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ไหน
เนี่ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็สีที่เงิน
เจเจร้อน
เออเจเจอะไรนะ
เจเจงอน
มาเหงื่อท่วมเลยมา ถึงทะเลแล้วครับ
น้ำออกมาแล้ว
ไหนนะครับ
น้ำออกมาแล้ว
เอาน้ำออกแล้วเปิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มองวิวทะเลหน่อยครับ
อ่าเนี่ยทะเลถึงแล้ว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 ทะเลนี่ไงนี่ไงเห็นเปล่า
ทะเลไหมลูก
เห็นไหม ทะเลครับทะเล
เลยครับ
สนุกมากเลยครับแต่
ขึ้นรถไฟเลยครับ
เหงื่อแตกมากเลยนะคะมาเดี๋ยวนะ ร้อนใช่ไหมคะ
นี่ใครมาต้องเอาอันนี้มาด้วย
ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้ค่ะดีกว่าก็เอาพัดลมมา เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปบนหอคอยกินบุฟเฟ่ต์อย่างแรกคือเราต้องไปซื้อบัตรก่อนนะคะอยู่ตรงนี้
ป้าหัวใจ
หัวใจ
อะไร
นี่เราขึ้นลิฟต์ตรงนี้
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้ค่ะ
บัตรเลย
เออเออรบกวนให้น้องวัดส่วนสูงให้ได้
น้องร้อยร้อย
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยจะเป็นราคาเด็กสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่สี่ท่าน
แม่คุณแม่ค่ะตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
ซื้อเอาไม่ใช่จ่ายค่าอาหารค่ะมีสแกนใช่ไหมคะจ้ะ
นี่นี่นี่ เป็นเท่าไหร่นะครับ
สองหนึ่ง
นี่คือบัตรของเรานะคะ
ขึ้นลงได้รอบเดียวทานอาหารที่ชั้นห้าสิบสองค่ะ
แสดงว่าเราไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ลืมก็ห้ามลงลงมาแล้วห้ามขึ้น
นี่เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์อยู่ตรงนี้
มันเหลือร้อน
ถือบัตรท่านละหนึ่งใบค่ะ
ท่านละหนึ่งใบ
อ่า หนึ่งค่ะ
ขออนุญาต ไปแล้วไปแล้ว ผักเลยจ้ะ
ตอนนี้เราก็ตรวจบัตรเรียบร้อยแล้ว
นี่ขึ้นลิฟต์สูงมาก
น้องแกงตื่นเต้นไหมคะ
แกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมคะ
เอาใบมาจะได้เก็บไว้
เย้ ชั้นไหนครับนี่
อาม่าตื่นเต้นไหม
ไปจ่าย
ห้าสิบสอง
นะ
อาม่าฝากด้วย
อ่ามันต้องขึ้นไปตรวจ
ป๊าป๊าเอาบัตรให้อาม่า
ไปเลย
ไปตรวจข้างบนอีกว่ะ
ใช่
มาหนูฝากหนูไว้ไหมมามี
ห้าสิบสองแล้วนะครับ
ว้าวอุ้ยยังจวด
จวดคืออะไรคะ
เร็ว
รู้จักแต่สวดๆเด้อพี่น้องสวด
เร็วเร็วจวดคือเร็วจวด
จวดคือเร็ว
ๆดูสิบหกสิบเจ็ด แปด เก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
สาม
ยี่สิบสี่อายุปาละ
อะ
สี่
ไม่จริงอ่ะ
อาม่าย้ำเลยสี่สี่
ไม่ก็
อาม่า เดี๋ยว สิบสองสิบสี่อายุป้า
นี่ไงเลย
เอาอายุมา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 อะไรฮะ
โอ้โห
ไปแล้วจะเปิดลิฟต์แล้วครับไป
ไปเลยเชิญค่ะ เอาบัตรมาตรวจ
หมุนคืออะไรอ่ะ
วิว
นี่ไงก็มันหมุนอยู่
นี่วิวทะเล
แต่ชื่อเขาใช่
อย่างนี้เลยน้ำแกงตื่นเต้นไหม
มันหมุนมันหมุนนี่ไง
ตอนนี้เราขึ้นแล้วเห็นไหมหมุนไปทีละนิดนะแกเจ๊เจ๊
ไป
แล้วก็ไปบุฟเฟ่เราไปดูลายบุฟเฟ่บนหอคอยกัน
ตักทุกอย่างเลยได้ไหมคะ
ลองดูว่าอยากทานอะไร นี่ มีอาหารทะเลมีกุ้ง
อาหารทะเล
เอาเลยเอาเลยนี่มีอยากกินอะไรมีเป็ด
ตักผักแล้วไป
ซุป ไวท์ซอส น่าจะเป็นซุปไก่นะลูก
เราตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นอุ้ยมีไปด้วยอยากกิน
มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
ไหนไหน
นี่ซาชิมิก็มีครับ
ไม่กินปลาดิบปลา
นี่ซาชิมิก็มี
มีซูชิด้วย
มีสลัดแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
อีกด้วยอีก อยากหนูอยากเดินบนอ่ะ
เดินวนก่อนสิมา เดี๋ยวสั่งบะหมี่ให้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 น้องเรียกว่าตะกี้ตอนขึ้นมานี่เราซัดกันดุมน้ำนุ่มน้ำนุ่มน้ำ ตอนนี้อิ่มยังคะ อิ่มยังคะ แล้ววิวสวยไหมคะ หมุนไปเรื่อยๆ
สนุกมาก
วิวสวยไหม
สวยมากเลยตอนนี้หนูเล่นสนุกมาก
สนุกมากไหนป้าขอไปดูวิวหน่อย ชวีพระอาทิตย์ตก
เห็นเขาชอบถ่ายกันไงแบบ ผ้าเช็ดตัว
ค่ะน้องน้ำพริกก็พลาดไปหลายอย่างมากเลยนะคะ เช่นกระเช้าแล้วก็รถไฟเหาะนะคะ แล้วทริปนี้เป็นทริปที่มาทะเลแต่แทบตัวจะไม่ได้ติดทะเลเลยอะ
ติดทะเลอะไรไม่เห็นไม่ได้โดนเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทะเลอยู่แค่นั้นเองนะ
ใช่แล้วแค่ออกนอกรั้วไปเลย
สวย รถไฟก็ขึ้นมาแล้ว
ใช่แต่เรายังไม่ได้ขึ้นรถไฟเหาะกับกระเช้านะคะ
อีกหลายอย่างที่ไม่ได้เล่นคือเครื่องเล่น
ใช่ค่ะแล้วตรงที่เราไปกินข้าวข้างบนหอคอยอะค่ะคือบอกเลยว่ามันหมุนไปด้วยตอนเวลาเรานั่งใช่ไหมเขา
หอคอย
อาหารที่เราจะมาอยากกินมันก็จะหมุนมาเองเลย
เออไม่ต้องเดินไกล
เหมือนโต๊ะหมุนใหญ่เลย
และพอหมุนอย่างนี้ทำให้น้ำพริกหาโต๊ะไม่เจอ
<laughs>
<laughs> งงเฮ้ยวันนี้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไปนั่งโต๊ะคนอื่นด้วยค่ะ
และถ้าใครอยากมาแบบน้ำพริกนี้มาที่ไหนคะ
พัทยาปาร์คค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องน้ำพริกดีจันนะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้น้องน้ำพริกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ